สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย ไม่รู้จะสอนทรงอะไรฮะ อ้าวลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
พหลโยธินหกสิบสองค่ะ
ชื่อคุณอะไรเอ่ย
เล็กค่ะ
คุณเล็กใช่ไหม
ค่ะ
มาตัดผมกับช่างใหญ่
ค่ะ
วันนี้จะเปลี่ยนทรงกันไหมวันนี้
ได้แล้วแต่ช่าง
เห็นบอกว่าไปตัดผมที่ ร้านอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ทรงอะไรมา
เนี่ยแหละที่เห็น
แต่ตอนที่เห็นนี่เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่ ผมมันงอนด้วยเนี่ยงอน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 นะมันดูแลยากเดี๋ยวจะตัดทรงทวิกกี้แล้วกันเปิดหูครึ่งนึง
<laughs> งอนงอน
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ผมจะแบ่งผมแค่สองชั้นแล้วตัดเลยเร็วๆนะ วันนี้ช่างใหญ่หิวข้าวแล้ว หูกลางนะฮะตัดเปิดหูก็ไม่สวยอีก
ใช่ อย่าเปิดมากนะ
ก็เปิดเอาแค่งาม ดึงมาตัด ด้านหลัง ยกขึ้น ขีดมา ยก ยกตัดเลย ทรงทวิกกี้มันต้องมีรากไซนะ มันจะมากจะน้อยก็ต้องมีอ่ะ
อือฮึ
เพื่อมันเข้าทรงเข้าแก๊ปนะ
ชอบ
ไม่สั้นเกินไปนะยกขึ้นตัดเลย มันชอบงอนใช่ไหมมันชอบงอใช่ไหมตัดลงไปเลย ลากลงมาเลยตัด ตัด ยกขึ้นแล้วตัดเลย ลากลงมาเลยตัด เป้าหมายตัดกลางใบหูแล้วยกขึ้นเลยก็ตัด ตัด ยกขึ้น ตัด ตัด ทีนี้ก็ เลยสามนิ้วตัดทิ้งเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สามเนี่ย ข้างหน้าเอาสั้นไปเลยไหม
ไม่สั้นมากเนาะ
หัวสั้นอีก
ใช่
อะไรตัดตัดหมดคิ้วเซนแล้วกัน
อือฮึ กลัวหน้าเด๋อ
มีลงมาตัด ตัดเลยเลยสามนิ้วตัด ตัดไปเลยเรื่อยๆ อี ผมแนวตั้ง ยกตัดเลยเกินสามนิ้วตัดเลยง่ายๆนะ คิดอะไรเยอะ ปวดหัว หนีลงมาเลย ตัด ยกขึ้นตัด เอาใหม่มันยาวไป ผมจะให้มันเหลืออยู่สี่นิ้วนะ สี่นิ้ว ขวางเสย ตัดไปเลย แถวสองแถวสามตัดไป นะยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด หมุนไปเรื่อยตัดไปเรื่อย เก็บรายละเอียดออก มันงอน
มันก็งอนทั้งหัวน่ะ
เป็นคนชอบงอนง่ายใช่ไหมหรือไง
ไม่
<laughs> เอาหน้ากากก่อน ตัดคิ้ว เอา บีดันขึ้นแล้วตัด เล็กๆน้อยๆ ถือลากลงถือลง ก็ หวีตรวจสอบด้านซ้ายขวา โตคัดเบาๆ โตคัดโตคัดโตคัด โตคัดเบาๆ โตคัดเบาๆยกขึ้น ทุยไปถึงจังหวัดตากเลยนะไหวไหม ความทุยอ่ะ
ไหว ไหว
ไหวอีกเหรอ
ไหว
โอ้โหชอบมากเลยความทุยเนี่ย
ใช่
<laughs> นึกถึงลูกค้าที่มาจากท่าพระ นั่งรถไฟฟ้ามาชั่วโมงครึ่ง เมาความทุย แล้วนั่งรถไฟฟ้ากลับอีกชั่วโมงครึ่งเป็นสามชั่วโมงทุกวันนี้ผมยัง
เพื่อความสวยอะ
นึกถึงอาจารย์ท่านอยู่ <laughs> อาจารย์ท่านไม่ถ่ายให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะแต่ก็นึกถึงว่า อาจารย์ก็อดทนมากเลย
ถูกใจอะเนาะถูกใจยังไงก็ใจยังไงก็เอา
ครับ เห็นความทุยไหม
โอเค
เป็นไงมั่ง
สวยค่ะ
<laughs> นี่กระเป๋าแม่งอยู่บ้านจะได้ความทุยทันที ตัวพัดเบาๆ
ไปร้านอื่นเปลี่ยนชีวิตเหมือนกัน <laughs> ถึง
เปลี่ยนยังไง
ถึงบ้านอยากโกน
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
นะ
ไม่เกรงใจกันเลย
เคยนะ มี ตอนนั้นไปที่ไหนนะเพื่อนพาไปโอ้โหต้องไปซื้อวิกมาใส่อ่ะ
เหรอ
รับไม่ได้
ชีวิต ชีวิตนะชีวิตนะ
<laughs> แล้วแบบมันจะยาวเนาะโอ้ ต้องทนไปสองเดือนสามเดือน
หลังจากอะไรเสร็จแล้วเรามาแต่งทรงนะ แต่งทรง ตรงไหนมันไม่สวยมันไม่ ไม่เนียนกริบแล้วก็แต่งแต่งมันเนียน สไลด์ออก ทวิกกี้เปิดหูครึ่งหนึ่งนะ จะทวิกกี้เปิดหูปั้นหูปิดหูได้หมด ครับทรงมันก็จะวนไปวนมาอยู่นี่แหละ อะไรไม่สวยก็แต่งออก นะ ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น ตรงนี้หนาก็ตัวคัดเบาๆ ใส่แว็กได้ไหมสเปรย์ได้ไหม
ค่ะได้
จะใส่แล้วก็ใส่นะ
ได้
เอาที่สบายใจ
อ่า
ตัดโชะ ตัวคัดเบาๆ ตัวคัด ตัวคัดเบาๆ แบ็คซิเซอร์ ตรงไหนเห็นว่ามันอะไรมันหนาก็ตัวคัดเบาๆ นั่นมันบาง ดูจอนซ้ายขวาเท่ากันไหม ข้างนี้รู้สึกมันจะยาวนิดนึง ตัด หลับตาไปนะฉีดสเปรย์ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะหาไม่ยากแต่จะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ บอกต่อๆกันด้วย บางท่านก็ไม่เข้าใจก็อยากจะเรียนฟรี โอ้เขาบอกว่าสอนฟรีใน YouTube สอนฟรีเฉพาะใน
มีที่ไหน
YouTube นะช่างใหญ่มีหน้าร้านชื่อว่ากำเนิดซาลอนตัดผมหัวหนึ่งพันบาทนะไม่ได้ตัดฟรีนะอย่าโทรมา อืม ตัดฟรีแล้วช่างใหญ่จะเอาเงินที่ไหนกินข้าวอ่ะ กินข้าววันละสามจาน ไม่ได้กินทีละกระมังนะ กินทีละจาน นั่นแหละ นี่เรามาดูความ ถามความในใจของลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างตรงนี้
โอเคค่ะ
โอเคนะ สบายใจ ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน.